กราบเรียนท่าน ประธาน ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกแทนนะครับ ท่านติดภารกิจกันอยู่ในวันนี้มีพระราชมีพิธีนะครับเจ็ดสิบสองพรรษา ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ สิ่งที่ท่านได้พูดถึงเนี่ย ความห่วงใยที่ท่านได้พูดถึงไม่ได้ต่างจากที่ที่ผมเป็นห่วงเลยนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยผมก็คงไม่ต่างกับประชาชนทั่วไป เราก็ไม่ดูเรื่องนะครับว่าอะไรคืออะไร ถึงเวลาเราก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำมัน เราก็ต้องไปเติมน้ำมันก็ไปเติมที่ปั๊ม เขาขึ้นราคาเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายไปเท่านั้น วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง มะรืนขึ้นอีกแล้ว ก็ไปอ้างราคาตลาดโลก เราไม่เคยรู้ครับผมก็ไม่เคยรู้ครับเมื่อก่อนว่า น้ำมันมันคืออะไรเท่าไหร่ ปัญหามันเหมือนกับ จะแก้ด้านซ้ายก็ไปเจอด้านขวาแก้ด้านขวาก็ไปเจอด้านซ้าย พอผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมก็เห็นปัญหาต่างๆก็คิดเหมือนที่ท่านขออภัยเอ่ยนามท่านสุประโชติพูด ว่าปัญหาต่างๆที่มันเป็นประเด็นมาจนถึงวันนี้รวมถึงภาระของกองทุนน้ำมันเนี่ย มันไม่เคยมีใครคิดจะแก้ปัญหาเลยครับ ท่านพูดถูกเลยครับ มันถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะกฎเกณฑ์กติกาที่เรากำหนดเอาไว้กว่าสี่สิบปีจริงๆเกือบห้าสิบปีแล้วด้วยเนี่ยมันเป็นมาแบบนี้โดยที่ไม่เคยมีใครคิดจะปรับปรุงแก้ไข ก็ใช้กันแต่กองทุนน้ำมัน ผมเนี่ย ไม่เคยสนใจภารกิจด้านนี้มาก่อนแต่เมื่อเป็นรัฐมนตรีต้องสนใจ ผมถึงได้รู้ว่าค่าน้ำมันที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่ สามสิบแปด สี่สิบ ก๊าซโซฮอล แล้วก็ดีเซลตอนนี้ก็ตรึงอยู่สามสิบสามเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว เนื้อน้ำมันมันเท่ากันเกือบทุกประเทศเลยครับเดี๋ยวว่าแต่ประเทศไทย หรือว่ามาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียสิงคโปร์เนื้อน้ำมันแท้ๆมันประมาณยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบบาทเศษๆต่อลิตรเท่านั้นเองครับ ทุกประเทศเหมือนกันหมด แต่ราคาที่ขายที่หน้าปั๊มแต่ละประเทศที่ต่างกันเนี่ย ก็อยู่ที่นโยบายรัฐบาลและวิธีการจัดการ และที่สำคัญคือการเก็บภาษีจากรัฐบาล มันเลยทำให้ราคาปลายทางต่างกัน แต่ว่าประเทศไทยเนี่ย มีพิเศษกับประเทศในภูมิภาคของเรานิดหนึ่งครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ราคาแก๊สโซฮอลเนี่ยหรือเขาเรียกว่า เอทานอลเนี่ยนะครับ กับไบโอดีเซล ที่ใช้ไปผสมเป็นเบนซินแก๊สโซฮอลกับ ดีเซลเนี่ยสมัยก่อนราคามันถูกกว่าน้ำมัน นโยบายก็คือช่วยเกษตรกรแล้วก็เอามาผสมกับน้ำมัน เพื่อให้ได้น้ำมันมากขึ้นและราคาถูกลงเพราะเอาของถูกมาผสม นโยบายวันนี้ก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าปัจจุบันราคาสองส่วนเนี่ยสองตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันแพงกว่าน้ำมันครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเอาของที่แพงกว่ามาผสมกับของที่ถูกกว่ากลับทางกันแล้วครับ ซึ่งประเทศอื่นตรงนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเนื้อน้ำมันของเราวันนี้โดยเฉลี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดบาทกว่าเพราะมีสองสูตรนี้มาผสม นี่คือเนื้อน้ำมันครับ พอหลุดจากเนื้อน้ำมันไปทีนี้ก็ภาษีแล้วครับ เราก็ต้องดูครับว่าภาษีตรงนี้เราจะเอาอะไร ถ้าเราจะช่วยประชาชนเราก็ต้องเก็บเอาที่พอสมควร แต่ถ้าเราต้องการหารายได้เข้ารัฐก็ต้องเก็บเยอะๆเป็นสวนทางกันครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะอยู่ในความพอดี ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านสุประโชติขออภัยเอ่ยนามท่านท่านติดตามเรื่องพลังงานมาตลอดผมก็ชื่นชมท่านตรงนี้อยู่ ท่านคงจะรู้นะครับว่าในภูมิภาคเราเนี่ย ภาษีที่เก็บจากน้ำมันที่เรียกว่าสัมปทามิตเนี่ยมีแค่สามประเทศนะครับ คือประเทศไทยสิงคโปร์และเวียดนาม ประเทศไทยเก็บสัมปทามิตณปัจจุบันห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ สิงคโปร์ห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์ เวียดนามหนึ่งบาทเจ็ดสิบกว่าตังค์ ของเราห้าบาทเก้าสิบเก้าสิงคโปร์ห้าบาทห้าสิบสี่ แต่รายได้ประชากรต่อหัวของประชากรสิงคโปร์ เจ็ดพัน กว่าบาทเกือบ แปดพัน บาท ของเราแค่เจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทพูดง่ายๆสิบเท่าตัว แต่ภาษีสัมปทามิตเราห้าบาทเก้าสิบเก้าของเขาห้าบาทห้าสิบสี่ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางง่ายๆถ้าของเขารายได้เฉลี่ยต่อหัวเท่าของเราคือแค่เจ็ดร้อยกว่าบาท สัมปทามิตก็แค่ห้าสิบสตางค์เองครับ ท่านเห็นไหมครับว่า ภาระส่วนที่ท่านพูดตรงนี้มันคืออะไร ของเราพิเศษอีกครับ นอกจากภาษีสัมปทามิตมีภาษีบำรุงท้องถิ่นอีกปัจจุบันอีกหกสิบสตางค์ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เข้าไปหกบาทห้าสิบกว่าแล้ว พอหลุดจากตรงนี้ก็ไปเจอแวต แล้วก็เงินเข้ากองทุน เข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน แล้วพอ ผู้ค้าน้ำมัน จ่ายภาษีตรงนี้ไปค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป เอาไปขายให้ปั๊มน้ำมันไปโดนภาษีอีกรอบครับ เพราะฉะนั้นระบบภาษีของเราที่เก็บจากน้ำมันเนี่ยประชาชนต้องแบกภาระสองต่อครับ ตรงนี้แหละครับที่เพิ่มมาอีกประมาณเกือบยี่สิบบาท ที่ทำให้ที่ท่านบอกว่าราคาน้ำมันก๊าซโซฮอลมันเกือบสี่สิบบาทวันนี้ และ ดีเซลถ้าไม่ตรึงไว้มันไม่ใช่สามสิบสามครับมันเกินไปแล้ว แต่ถ้าให้ประชาชนจ่ายเนื้อน้ำมันแท้ๆเนี่ยมันแค่ยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นแหละครับ ปัญหาตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะเรียนท่านครับว่า เราก็ใช้บริหารจัดการโดยใช้ที่เรียกว่ากองทุนน้ำมันมากว่า สี่สิบห้าสิบ ปี ผมไม่ไม่เข้าใจเลยครับสำหรับผมเนี่ย ผมไม่คิดว่าการใช้เงินมายันน้ำมันมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หลายคนมาพูดมาบอกว่าน้ำมันมาเลเซียทำไมถูกกว่าเรา เขาขายลิตรละสิบกว่าบาทในขณะที่ของเราสามสิบสี่สิบ ที่มันถูกกว่าเพราะว่าทางมาเลเซียเนี่ยเขามีธุรกิจน้ำมันเขาขุดน้ำมันเขาเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันเขามีรายได้จากน้ำมันเขาจัดงบประมาณประจำปีเนี่ยเหมือนที่เราจัดกันอยู่ตอนนี้ปีหกแปดเนี่ยเขาจัดภาษีตรงนี้มาชดเชยค่าน้ำมันให้ประชาชนปีหนึ่งประมาณสามแสนกว่าสี่แสนล้านบาทต่อปีครับ ถ้าท่านจัดงบประมาณให้ผมแบบนี้ ผมก็ไม่ต้องใช้กองทุนน้ำมันครับ แต่เราทำไม่ได้ไง แต่ว่าอย่างนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าผมคิดว่าท่านก็รู้แล้วนะวันนี้มาเลเซียก็ไปไม่ไหวแล้วครับเลิก ขณะนี้น้ำมันดีเซลที่มาเลเซียขึ้นมาทีเดียวสิบกว่าบาทเลยเพราะเขาเลิกตรงนี้ไปไม่ไหวเหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบแบบกองทุนน้ำมันเนี่ยที่ใช้เงินมายันกับเงินกับน้ำมันเนี่ยสุดท้ายมันจะทำให้ไปไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้สภาวะมันเป็นไปตามธรรมชาติประชาชนก็ต้องแบกราคา ต้องคิดครับว่าจะแก้ปัญหายังไง ทีนี้ในอดีตสำหรับประเทศไทย ในอดีตเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายรองรับแบบปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่งออกเมื่อปีหกสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยจัดตั้งและเกิดขึ้นโดยคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งคำสั่งสุดท้าย สี่ทับสองพันร้อยสี่สิบเจ็ด ได้กำหนดให้การดูแลรักษาราคาน้ำมันให้กระทรวงพลังงานผมใช้คำว่ากระทรวงพลังงานนะครับ มีสองด้าน เพื่อให้กระทรวงพลังงานสามารถดูแลราคาน้ำมันได้โดยวิธีกำหนดเพดานภาษีครับ และสองเอาเงินจากกองทุนน้ำมัน เพราะฉะนั้นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพลังงาน ผ่านคณะกรรมการที่ดูแลจึงเป็นคนกำหนดเพดานภาษีครับ แต่ไม่ใช่เป็นคนเก็บนะ คนเก็บก็คือกระทรวงการคลัง แต่ให้กระทรวงพลังงานเป็นคนกำหนดเพดานว่าภาษีควรจะเป็นเท่าไหร่ ประชาชนจะได้ไม่ต้องแบกมากเกินไปขณะเดียวกันรัฐก็มีรายได้ แต่ว่ากฎหมาย กองทุนน้ำมันที่ออกมาใหม่ ไปตัดอำนาจตรงนี้ออก เหลือแต่ต้องใช้เงินอย่างเดียว นี่แหละครับคือเป็นสาเหตุที่ให้ทำไมหนี้กองทุนน้ำมันหรือว่า เงินที่ ที่เกินวงเงินเกินบัญชีเกินอะไรต่างๆเป็นหนี้ที่ท่านพูดเนี่ยมันทะลุขึ้นมาณวันที่รัฐบาลนี้เข้ามารับหน้าที่เนี่ยเงินกองทุนน้ำมันเป็นหนี้อยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านเพราะไม่สามารถกำหนดเพดานภาษีได้ ต้องใช้เงินอย่างเดียวจากกองทุนน้ำมัน ทำให้ยอดภาระตรงนี้พุ่งขึ้นมาแล้ว ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น ล้านบาท และหลังจากนั้นจนมาวันนี้ถึงได้ขึ้นมาตัวเลขที่ท่านว่าแสนกว่าล้าน เพราะฉะนั้นมันขึ้นมาจาก ช่วงที่รัฐบาลนี้มารับหน้าที่ประมาณตีซะหกหมื่นล้าน ก็มาจากปัญหาที่ว่าเหลือขาเดียวไงครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาที่ผมเรียนว่ามัวแต่ไปใช้เงินยันกันอยู่แบบนี้ไม่คิดวิธีการอื่นเหมือนที่ท่านบอกว่าไม่คิดเหรอ นั่นแหละครับผมถึงคิดเหมือนท่านไงว่าไม่คิดกันบ้างหรือไง วันนี้ผมกำลังคิดแล้วครับ และผมกำลังทำ เราจะทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีกฎหมาย ผมเชื่อว่าท่านเองก็คงเคยไปดูกฎหมายกองทุนน้ำมัน ตรงนั้นท่านดูสิครับมีอำนาจตรงไหนให้กระทรวงพลังงานหรือรัฐมนตรีพลังงานทำอะไรได้บ้างไม่มีเลยครับ ผมพูดเปรียบเทียบมาตลอดครับมาม่าจะขึ้นราคา ยังต้องขออนุญาต ต้องรู้ต้นทุน น้ำมันขึ้นได้เองทุกวัน ต้นทุนก็ไม่เคยรู้ ผมเพิ่งเป็นคนแรกที่ประกาศให้แจ้งต้นทุนราคาน้ำมัน ซึ่งแจ้งมาแล้วทำให้ผมได้รู้ปัญหาอีกหลายเรื่องแต่เขาขอให้เป็น ทางทางทางเอกชนที่เป็นเจ้าของข้อมูลเขาบอกต้องเป็นความลับ ผมก็พูดไม่ได้แต่ผมได้ข้อมูลมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่อไป สิ่งที่ผมกำลังทำตอนนี้ที่ท่านถามผมกำลังปรับปรุงแก้ไขกฎหมายน้ำมันใหม่ครับ เพื่อให้ปัญหาที่ท่านพูด เหมือนที่ผมทราบและผมเป็นห่วงเหมือนท่านเนี่ย มีวิธีการอื่นที่จะมาแก้ไขปัญหาของกองทุนน้ำมันและวิธีการที่จะดูแลปัญหาตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป นะครับ สี่ห้าสิบ ปีไม่ได้มีใครมาลองทำครั้งนี้ผมจะได้ลองทำเหมือนที่ท่านพูดก็ขอให้ เมื่อมีกฎหมายเข้าท่านก็ช่วยสนับสนุนด้วยละกันนะครับขอบคุณท่านประธานครับ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านสมาชิก ผมคิดว่าความจริงท่านสมาชิกเข้าใจปัญหาดีเหมือนที่ผมเข้าใจวันนี้เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับแต่ ท่านก็ต้องถามแบบที่ท่านถาม ประการแรกครับ ผมอยากขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานครับว่า น้ำมันกับไฟฟ้ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ในปัญหาต่างๆที่หมักหมมกันมา ปัญหาส่วนหนึ่งของ ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องสัญญาต่างๆที่ทำกันขึ้นมาก่อนที่ผมมาเป็นรัฐมนตรี ปัจจุบันมีหลายเรื่องผมก็ได้ให้ทาง คณะกรรมการกฤษฎีกากับทาง อัยการผ่านไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เจรจาดูสัญญาต่างๆว่าจะสามารถปรับลดปรับเปลี่ยนแก้ไขยังไงได้บ้างอันนี้สั่งการแล้ว แล้วก็ทางเรื่องของเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าให้ไปดูทบทวนถ้าอะไรปรับปรุงแก้ไขได้ก็ให้ดำเนินการ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เซ็นสัญญาผูกพันอะไรกันไปแต่ให้พยายามหาช่องทางตอนนี้ก็เท่าที่ผมได้รับรายงานก็คุยกับอัยการอยู่ นะครับ ประการที่สองครับในเรื่องของภาระต่างๆของการไฟฟ้า การไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นหน่วยงานของรัฐเขาไม่ใช่หน่วยงานเอกชนนะครับ เขาไม่จำเป็นว่าจะต้องหาเงินกำไรมาเข้าบริษัทมาแบ่งปันให้ผู้ถือหุ้น แต่เขาต้องมีเงินที่นำส่งหน่งรัฐบาลส่งกระทรวงการคลัง เขามีภาระอยู่เท่านั้น แต่สิ่งที่เขาต้องทำผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือเป็นรัฐบาล ภาระหน้าที่ส่วนหนึ่งของพวกเราก็คือดูแลประชาชน ไม่ให้แบกภาระค่าใช้จ่ายพวกนี้โดยที่ต้องยอมเอาภาระเหล่านี้มาเป็นภาระของตัวเองแต่ภาระที่จะต้องมาเป็นภาระของตัวเองก็ต้องไม่ทำให้ตัวเองต้องถึงกับเสียหาย ราคาค่าไฟที่ท่านได้สอบถามสี่บาทสิบแปดตังค์ ในงวดปัจจุบันยังไม่ครบเนี่ยนะครับก็สี่บาทสิบแปดตังค์ แล้วในงวดหน้าก็จะเป็นสี่บาทสิบแปดตังค์ นะครับซึ่งผมคิดว่า พี่น้องประชาชนก็พอใจกับสิ่งตรงนี้ แต่การที่เราทำตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะสร้างความเสียหายให้ใคร ในงวดสี่บาทสิบแปดตังค์ปัจจุบันเนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีเงินไปใช้หนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ตอนแรกคิดว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน แต่หลังจากที่ ระยะเวลาผ่านมาเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนของเราเงินอ่อน ค่าแก๊สเพิ่มขึ้นก็ได้ไปใช้หนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แล้วก็งวดต่อไป ที่ว่าท่านถามอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้อีกประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท ไปใช้หนี้ เพราะฉะนั้นหนี้ในส่วนของการฟ้าไฟฟ้าที่ท่านถามเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วันเดียวหมดงวดเดียวหมดหรือปีเดียวหมดเขาสามารถทยอยใช้ได้ แต่ในส่วนที่คณะกรรมการกกพที่ท่านพูดถึงเขาคำนวณออกมาเขาคำนวณให้แบบเต็มที่เลยครับ เขาคำนวณให้แบบเต็มที่ว่าได้เงินไปเยอะเลยไปใช้หนี้ แต่เมื่อมาพูดคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเขาก็อยู่กันได้ ปัจจุบันเนี่ย สถานะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ได้รับเครดิตเรตติ้งจากบริษัท เรตติ้งทริสเนี่ยนะครับ Triple A เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจที่ อันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งก็มีเครดิตในการได้ดอกเบี้ยถูกอีกอะไรอีก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้หลังจากที่เจรจาพูดคุยกันเนี่ยทางการไฟฟ้าก็ดีปตท.ก็ดีเขาคิดว่าเขาสามารถยังดูแลต่อไปได้เพื่อให้ประชาชนไม่มีความลำบาก ก็ได้ดำเนินถึงได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกจะประกาศสี่บาทสิบแปดก็ประกาศเองไม่ใช่ครับ เผอิญช่วงที่เป็นข่าวออกมานั่นผมไม่ได้อยู่ผมไปประเทศซาอุดิอาระเบีย ไปราชการไปประชุมกับทางนู้น ผมก็เลยไม่ได้อยู่ร่วมประชุมหรือหารือกับเขาหรือเขาจะสอบถามผมได้เมื่อกลับมาก็มาพูดคุยกันหาแนวทางกันก็ได้คำตอบสี่บาทสิบแปดตังค์โดยที่ไม่มีใครเดือดร้อน นะครับวันนั้นถ้าท่านเห็นนะครับผมออกมาแถลงข่าวก็มีท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยืนอยู่ด้วย นะครับ แล้วความจริง ท่านกลับไปก่อนเพราะว่าท่านไม่ทราบว่าจะแถลงข่าวคือท่านประธานกกพนะครับ ก็กลับเรียนว่าในส่วนนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ทั้งการไฟฟ้าทั้งรัฐบาลก็ยังสามารถดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ต่อไปได้นะครับแต่ว่า ผมก็เห็นตรงกับท่านครับเราต้องมานั่งคิดว่าทำยังไงต้นทุนไฟฟ้ามันจะถูกลง นะครับอันนี้ผมก็มอบนโยบายท่านผู้ว่าคนใหม่ไปแล้วนะครับให้ไปคิดรูปแบบต่างๆเพื่อที่จะให้ราคาถูกลงครับขอบคุณท่านประธานครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตกลับไปเรื่องเมื่อกี้ที่นะครับเมื่อกี้ พอดีผมจบเร็วไปนิดหนึ่งท่านพูดถึงเรื่องงบกลาง งบกลางเนี่ยมันต้องใช้หลายด้าน ถ้าผมสามารถสั่งการเรื่องงบกลางได้เองผมก็จะใช้มากกว่านี้ แต่ว่าในส่วนงบกลางเนี่ยเราก็ได้เอามาใช้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยยันไว้ที่ราคาสามบาทเก้าสิบเก้าโดยใช้งบกลางได้จำนวนหนึ่งครับอันนี้ก็เพิ่มเติม ส่วนเรื่องแผน พี ดี พี เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่จบเหมือนที่ท่านบอกครับ อยู่ในร่าง ท่านไม่ต้องห่วงเลยครับ ทุกเรื่องที่มีคนแจ้งมาที่ผมไม่ว่าที่ท่านได้พูดมาหรือว่าที่มีคนส่งหนังสือมาถึงผมในเรื่องข้อห่วงใยต่างๆเนี่ย ผมได้แจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องว่าต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ทั้งหมด ผมไม่ได้เป็นคนร่าง เพราะคนที่จะต้องร่างแผนเนี่ยเขาต้องเป็นพวกเทคนิคพวกที่เขามีความรู้ด้านนี้โดยตรงผมเป็นคนกำกับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องดูคือสิ่งที่ ประชาชนหรือว่า องค์กรต่างๆรวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นห่วงเหมือนที่ท่านสุประโชติได้ขออภัยเอ่ยนามเหมือนที่ท่านได้กล่าวไปสักครู่ ทั้งหมดเนี่ย ผมจะต้องมีคำตอบให้ได้ในแผนว่าสิ่งเหล่านี้แก้ไขหรือเปล่าจะมีเป็นไปได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับแผนยังไม่จบคำตอบทั้งหมดจะต้องมีนะครับเรื่อง จี ดี พี เรื่องจำนวนประชากรเหล่านี้ ถ้าไม่เหมาะสมผมก็ต้องสั่งให้แก้ไข นะครับแต่ว่าในแผนเนี่ยจะเท่าที่ผมทราบเนี่ยจะกำหนดค่าไฟว่าจะให้อยู่ที่ประมาณสามบาทแปดสิบหรือสามบาทเก้าสิบ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็สั่งการทางการไฟฟ้าต้องไปนั่งคิดครับ ในหลายประเทศที่ผมศึกษามาหรือที่ไปดูก็จะเห็นว่าเขาพยายามหารูปแบบใหม่ของการผลิตไฟฟ้า เพื่อที่จะลดต้นทุนลงไม่ใช่แค่ไปเพื่อไปสู่เรื่องของ carbon neutrality หรือ net zero ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าเพื่อลดต้นทุนค่าไฟ เพราะฉะนั้นในสูตรของเราเอง ที่ผ่านมาที่ท่านพูดก็ถูกครับว่าไปติดยึดอยู่กับเรื่องของใช้แก๊สใช้พลังงานเรื่อง ฟอสซิลเรื่องการเผาแต่ว่ารูปแบบใหม่มันต้องคิดวันนี้มันต้องเริ่มคิดเทคโนโลยีใหม่ๆมันมีมา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นหน่วยงานหลักต้องคิดผมมอบนโยบายไปตั้งคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะให้ค่าไฟมันถูกลง นะครับ ผมคิดว่าในเรื่องนี้ไม่ว่าท่านหรือผมหรือคนที่เกี่ยวข้องอื่นทุกคนเป็นห่วงเหมือนกันครับเพราะสุดท้ายผมก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องจ่ายค่าไฟ ถ้ามันแพงเกินเหตุผมก็ต้องรับภาระตรงนี้ด้วยผมก็จะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในทุกส่วนที่ ท่านพูดเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราจะคอยดูแล ในสิ่งที่ทุกท่านแจ้งมาต้องคนที่เกี่ยวข้องในการร่างแผนต้องตอบได้ ส่วนสุดท้ายที่ท่านไม่แน่ใจ วันนี้ทุกคนทราบครับว่ารัฐมนตรีพลังงานของประเทศไทยชื่อพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค ถ้าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านไม่ทราบผมว่าท่านต้องกลับไปทบทวนนะครับขอบคุณครับ